เอาละครับ คลิปนี้เราจะพูดคุยกับกับคู่สีที่เราสามารถเล่นได้แล้วกันนะ ต้องบอกก่อนว่า patch ปัจจุบันนี่คือแบบ โอ้ หลายเลย หลายเลย และเดี๋ยวมาแนะนำให้กันละกันเพื่อให้มีตัวไหนเอาตัวนั้นไปลงเลยนะครับ เนื่องจากว่า tier list ผมทำบอกไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะงงว่า เอ้ย แล้วคู่สีนี้เล่นอะไรยังไงทำไมถึงไม่แยกไปเลยวะอ่ะเช่น สมมุติว่าผมเล่นสีขาว ผมจัดขาว สมมตินะสมมติไอเนี้ยเป็นนิกะ อ่า เล่นแม่งเลยคู่คิสรุโอเคเว้ย ผมไม่ได้เถียงว่ามันเล่นได้ แต่ทีเนี้ย sup ของคุณมันจะตกที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อคุณลองดูนะ ผมเอาคู่เนี้ยเล่น อ่ะ สมมุติว่าผม สมมุติว่าเป็นนิกะนะ สมมุติว่าเป็นนิกะ ผมเอาแชงเข้ามา คุณลองดูนะ คุณดู sup ดีๆ เอ้ย sup เยอะอยู่ อ่ะ สี สีดำน้อยเห็นป่ะ เห็นป่ะ อ่ะ สมมุติถ้าดำเยอะ สีขาวแม่งก็จะน้อยลงตาม มันก็จะประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต่ถ้าคุณเล่นสีเดียว เฮ้ย หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้โอเค เห็นป่ะ เพราะจริงๆอ่ะถ้าเราควรจะเล่นจริงมันควรหนึ่งร้อยหกสิบเว้ย แล้วพอเอาสองสีมันเลยมีปัญหานี้ไง เพราะว่า sup มันน้อย เนี่ยมันเลยเป็นปัญหาสำหรับสองสี ดีที่สุดคือควรเล่นเป็นคู่ๆ อันนั้นอ่ะ perfect ที่สุดแล้ว ถ้าถามผมนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เราอยากให้เข้าใจว่าผมจะพยายามเน้นแบบเป็นคู่สี แต่สำหรับ ไอ ดี ใหม่อาย้ำ ไอ ดี ใหม่ที่ยังไม่ full หรือกำลังทำ sup คำว่า full ในที่นี้ก็คือว่า เนี่ย อันนี้คือ full เนี่ย เนี่ย full sup full คือแบบนี้ คือ เอ้ย แท็กเต็มนะเว้ย เห็นนะเต็มอย่างนี้ เอ้ย โอเค แม่งโซออนอะไรพร้อม อย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็แค่น้ำเงินใช่ไหม แดงก็ไม่ full อ้าว ไม่ใช่ทุก ไอ ดี ที่มันจะ full ทุกอันนะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นสายฟรีมันทำยากนานนะครับ สีเขียวล่ะ อ้าว ไม่อีกแล้วค่ะ ฮูฮู ตัวอื่นกำลังเอ่อวิ่งอยู่ ก็เลยไม่ได้ เห็นนะ ดังนั้นเนี่ย ไอ ดี ผม full แค่นี้นะ เออ กับขาว ดำยังไม่ได้ เพราะโคล่ากำลังแลกอยู่ ดังนั้นมันใช้เวลานานมากครับ เพื่อนๆเลยต้องเลือก แต่คำแนะนำคือเล่นตาม meta เช่นสมมุติว่าเรารู้ว่ารอบหน้ามันจะเป็นสีน้ำเงินกับดำ ทำรอเลย อันนี้ขอขยกตัวอย่างก่อนที่จะเข้าเรื่องนะ เพราะว่าไม่ไม่คุยตรงนี้กลัวว่าจะไม่ get อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเช่น อย่างโคอาล่า เห็นไหมว่าผมแลกทุกวัน ถามว่าตอนนี้เศษมีแปดร้อยแล้วมั้ง แต่ไม่เปิดตัว เพราะเปิดเมื่อไหร่เวลร้อยทันที โอเคป่ะ นั่นน่ะคือที่ผมจะเปิดแต่ถามว่าเปิดไหมก็ไม่ รอให้แม่งได้ตัว อ่ะ คุณลองดูดิ แปดร้อยเศษนี่เวลเก้าสิบแล้วป่ะ เนี่ยเก้าสิบละ เออ เล่นจากแลกจากไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ย จนเก้าสิบแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก็แลกเรื่อยๆ และไม่ใช่แค่โคอาล่านะ ตัวอื่นด้วย แอตลาสโอเคดีหน่อย ก่อนหน้านี้เกมแม่งแจก มันก็เลยเวลร้อย แล้วก็เวลไปเยอะ เห็นป่ะเนี่ยดูดิ อีกเจ็ดร้อยเศษ นี่คือ boost สามนะ อ่ะ กันโฟล่ะ เห็นไหม อย่างตอนต้นปีเฮเมโปผมก็ยังไม่ร้อยเลยอ่ะ คือเรียกว่าไม่ไม่มีตัวด้วย อ่ะมี มีตัวแต่ไม่ร้อย เออ เนี่ย ดูดิ เห็นไหมอีก ตอนนี้ boost สามนะ เล่นอีกห้าเดือนโดยเฉลี่ย ประมาณ สี่ห้า เดือน อ่ะ ถ้ามาดูแครอท อีกเอ่ออีกแปดรอบก็อีก สามสี่ เดือนโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะ boost สามพันสองร้อย หมดเลยชัดเจนนะดังนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าการทำ sup แม่งนานนะโอเคงั้นขอเข้าเรื่องต่อเลยนะเพราะว่าไม่แวะแล้วกลัวจะไม่เข้าใจไงว่าบางคนอาจจะเร่งอาจจะรีบคุณมาผิดเกมถ้าคุณเร่งและรีบนะเกมนี้เร่งเร่งไม่ได้เลยเร่งคือพังเกมนี้นะโอเคงั้นขอเริ่มเลยนะขอเริ่มจากสีน้ำเงินก่อน sup แบบไหนคุณไปจัดเอาจะเอาพารามิเซียโซออนคุณไปไอ้นี่เอาผมจะไม่ไม่คุยเรื่องนั้นในคลิปนี้นะครับโอเคขอเริ่มเลยเอ่ออันดับแรกนะครับก็คือในส่วนของสายวิ่งอ่ะอันนี้คือผมจะพูดไปสายๆนะ สายวิ่งลบรุจิยังไงก็กลางสุดไม่มีตัวไหนมากกว่านี้ทำไมเพราะว่า patch เนี้ยคุซันแม่งกลับมาเยอะขึ้นและรุจิมันรับมือกับคุซันได้ดีมันเลยเล่นได้ครับอันนี้นะตัวแรกนะต่อมาคือน้องงูครับเอาไว้รับมือกับนิกะครับอันนี้ดีเลยดีเลยเออแล้วก็มันมาแทนจุดอ่อนของนิกะตรงที่ว่านิกะดึงธงเสร็จไปต่อไม่ได้ต้องกันแต่น้องงูแม่ง warp เพื่อไปช่วยเลยนี่คือข้อดีของงูซึ่งตัวอื่นทำไม่ได้ครับโอเคอันดับต่อมาคือไคโดครับรับมือกับนิกะดีเช่นเดียวกันแต่แค่แค่ธงเดี่ยวๆเท่านั้นนะอันนี้แค่เป็นธงธงเท่านั้นนะ โอเคนะโอเคนะโอเคอันดับต่อมาครับก็คือในส่วนของสีน้ำผู้สีน้ำเงินอยู่นะ บูโน่อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้แทบจะแบบยาวๆเลย สีน้ำเงินที่ผมคิดออกมีแค่นี้สี่ตัว สี่ตัวเท่านั้นจะบอกว่ามีบวกเพิ่มไหม บวกเพิ่มได้ไหมมันก็ได้จะบอกว่าไม่ได้เลยก็ไม่ใช่เพราะแผ่นนี้ยังเจอคิสรุแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันไม่ดีเท่าเดิม ก็คือตัวละครจัดอืมถ้าถามผมนะเพราะคิสรุมันลดลงไงดังนั้นอ่ะจัดอ่ะคนเลยหยิบน้อยลงส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วถ้าแพทปัจจุบันนะเพราะกันนิกะไม่ได้ครับอ่าอีกตัวครับสายวิ่งผมลืมก็คือในส่วนของตัวละครนิจิครับนิจิมันเอาไว้สำหรับรับมือสายโล่ณปัจจุบันได้ดีทุกตัวเนี่ยเป็นตัวเดียวเท่านั้นในเกมของสีน้ำเงินที่รับมือได้ดีทุกตัวนะเซโต้ริคุกิวแล้วก็คุซันส่วนใหญ่จะเจอคุซันน้องงูก็ได้ไม่มีปัญหาเลยโอเคไหมไอเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์เลยเพราะน้องงูมันกันสถานะตลอดเวลาดังนั้นชิวเด้งกันโห ดึงธงก็ไม่มีไอวอลน้องงูนี่คือ ดึงชิวอ่ะอ่ะพูดงั้นเลยดีกว่าอ่ะโอเคจบสีน้ำเงินมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีตัวไหนก็เอาลงไปเล่นคุณจะเล่นคู่วิ่งคู่โล่แล้วแต่ถือว่าแค่บอกตัวละครในการเล่นนะ สีแดงครับอันนี้ตัวน้อยหน่อยถ้าถามผมมีแค่คิสรุตัวเดียวเลย ตัวอื่นคือไม่มีเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมีคนถามอะไรอย่างนามิล่ะอย่าง ส่วนตัวไม่แนะนำไม่ไม่รู้สิเพราะว่า คืออ่ะเรียกว่าถ้าคุณจะเล่นแดงแล้วกันเออถ้าถ้าคุณจะเล่นแดงโอเคนามิเป็นหนึ่งในตัวเลือกครับเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกละมันดีที่สุดในสายวิ่งแล้วอะสายวิ่งสีแดงนะอันนี้คือพูดเป็นแค่เฉพาะสีนะสีเอ่อแดงคือโล่หรือคูกิวแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นคือไม่มีแหละมันมีแค่เนี้ยมันมันไม่มีตัวอื่นแล้วไงตัวเลือกอะมัน มัน มันไม่มีอ่ะเออคือมันแค่เนี้ยจบสีแดงเท่านี้เลยเว้ยเออคิซารุนามิแล้วก็ริคุกิวต่ำจัด จัดเลยผมก็แค่หวังว่าตัวที่หกมาจะเป็นแดงนะอันนี้หวังนะเพราะถ้าเป็นแดงแล้วสีแดงมันจะได้กลับมาเล่นได้ไงอันนี้คือหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะขอให้แดงก็แล้วกันโอเคสีเขียวครับสีเขียวเรียกว่าเป็นกลางสุด base สุดอ่า base สุดคือคูซัน base สุดอืมถ้าเกมไหนเจอคิซารุคุณยังไม่ต้องอยู่ในธงก็ได้หรือรอให้มัน skill หนึ่งแล้วคุณค่อยเติมเกจก็ได้หรือเห็นคิซารุมันอยู่ธงอื่นคุณก็ skill ice wall เพื่อช่วยเพื่อนธงนั้นก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เลยอันนี้กลางสุดอ่ะฆ่าน้องงูได้ฆ่าไคโดได้สมมติถ้าเจอเนาะนิกะรับมือได้คิซารุตามคือมันแพ้แค่คิซารุอ่ะอ่ะตัวเดียวเลยเดียวเดียวเลยเออส่วนกราฟเติร์ฟเล่นได้หมดนะครับคิเอ่อคุซันเลยให้เป็นตัว base ตัวกลางเลยอ่ะคือมัน เรียกว่าตัวจำเป็นแล้วกัน <laughs> เออแล้วพูดว่าสีเขียวนะตัวจำเป็นเลยอันนี้ผมจะพูดใน meta นะที่เล่นได้ไอโบแม่งกลับมา เอากันตรงๆเลยคือบางเกมเราเจอคิซารุตัวหนึ่ง โบมันยังพอเล่นได้แต่เจอสองตัวขึ้นไปคือลำบากแต่ตัวเดียวคือได้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ต่างกับคุซันหรอกสองตัวขึ้นไปคุซันก็ไม่ไหวใช่ไหมเหมือนกันนั่นแหละคือถ้าคิซารุหายไอ้สองตัวนี้กลับมาทันทีและส่วนตัวผมเชื่อว่าไอโบจะกลับมาตอนตัวที่หกด้วยเชื่อว่ามันเล่นได้แน่ๆเพราะว่าเกมมันมาแนวนี้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะโอเคสีเขียวถามว่ามีตัวไหนไหมหลักๆแค่สองตัวใหม่ ที่ผมนึกออกนะ เท่านี้เลยสีเขียวก็น้อยน้อยเหมือนกันส่วนตัวอื่นแล้วแล้วไหนบอกนิกะรับมือกับนิกะได้ล่ะคือใช่ครับแต่ว่าในเกมมันไม่ได้เจอแค่นั้นไงมันยังเจอโรเจอร์ดำ มันมันยังเจอกราฟมันอะไรอย่างเงี้ยมันยังเจอเยอะอยู่แต่ว่าไอ้คุซันเนี่ยมันรับมือได้ทั้งหมด แค่คิสรุตัวเดียวเลยและคิสรุ patch ปัจจุบันต่ำลงจัดจัด มันเลยกลับมาเล่นได้ดีขึ้นครับโอเคอันนี้ห้าอันนี้คือในส่วนของสีขาวเนาะสีขาวตัวเดียวนิกะตัวอื่นไม่มีตัดทิ้งนะครับสีดำกราฟโรเจอร์สีดำได้สองตัวอ่าแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปลุ้นแล้วกันว่าดำรอบหน้าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้คือคู่สีครบและใครมีตัวไหนก็เอาลงไปเล่นก็แล้วกันนะครับถือว่าผมสรุปมาให้แล้วเนาะคู่สีตามนี้นะย้ำอีกทีนะใครมีสีไหนเอาลงไปเล่นนะแล้วก็ถ้าใครแบบเป็น ไอ ดี ใหม่ยังไม่ full มากจะเล่นนิกะคู่คิสรุก็เอาลงไปเลยหรือนิกะคู่กราฟก็เอาลงไปเลยไม่ติด แต่ถ้า full แล้วหรือถ้าบางคนเฉลี่ยง่ายๆถ้า sup ตรงนี้จัดแล้วมันมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเน้นที่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมย้ำแล้วนะถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มากกว่าเช่นสมมติว่าวันนี้ผมจัดสีเดียวหนึ่งร้อยหกสิบจัดสองสีแม่งหนึ่งร้อยห้าสิบแนะนำว่าเอาเน้นหนึ่งร้อยหกสิบหรือเล่นตัวละครที่เราคิดว่าจะเป็นหลักเช่นคิสรุหลักโอเคงั้นแดงหนึ่งร้อยหกสิบไปเลยอีกตัวโรเจอร์ดำหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบช่างช่างแม่งเลยคือเล่นเป็นตัวหลักหรือนิกะเป็นตัวหลักเลยหนึ่งร้อยหกสิบไปก่อนอ่าอะไรอย่างนั้นคือให้เน้นตัวหลักให้ sup เยอะที่สุดอ่าหรือยกตัวอย่างอันนี้ถ้าผมจะเล่นจริงสมมุติถ้านิกะมาผมจะเอาอย่างเงี้ยให้หมดเลย เนี่ยคืออย่างนี้เลยเออ sup แม่งก็ก็แบบจะร้อยเจ็ดสิบไปเลยอะ get ปะคือแบบเนี่ยอย่างนี้เลยเออคือกูกูไม่เอาอะงงไหม นั่นแหละคือกูไม่เอาเลยอะคือ ตัวเดียวเลยอะ <laughs> อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นไอโบหรือหรือเป็นโรเจอร์หรือดูตาม patch แต่ถ้าสุ่มนิกะได้ผมเล่นอย่างนี้ จะเจอได้ sup ตรงนี้มันจะอยู่ที่ร้อยหกสิบกว่าๆเลยอะทันทีเลยเพราะกูเน้นตัวเดียวไม่รู้จะเล่นตัวอื่นเพื่ออะไรเห็นไหมแต่ถ้าไม่มีตัวเล่นอ่ะจะเล่นคูซันคู่กับไอโบเหมือนเดิมก็ได้แผ่นนี้ก็กลับมาแล้วนะครับอันนี้แค่บอกไว้เนาะถ้าผมได้ผมก็จะเอาประมาณนี้นั่นแหละโอเคผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปเด้อบ๊ายบาย